อัปเดต หก แท็บเล็ตสเปคน่าสนใจงบ ห้าพัน ที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดกลางปี สองพันยี่สิบห้า ใช้ดูหนังดูซีรีส์ก็ฟิน หรือจะเอาไปใช้เรียนใช้จดโน้ตต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ แล้วที่คัดมาเนี่ยแบตอึดจอใหญ่น่าใช้สุดๆ จะมีรุ่นอะไรบ้างนั้นกดไลค์กดติดตามไปดูพร้อมกันได้เลย รุ่นที่ หนึ่ง Infinix XPAD ยี่สิบ เป็นแท็บเล็ตที่เพิ่งเปิดตัวได้เดือนนิดๆเท่านั้นเอง และช่วงราคาเปิดตัวคือดีมากๆ แต่ว่าราคาในคลิปของเราอาจจะราคาสูงหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นราคาที่แบบขายตามปกติแล้ว โดยจะได้เป็น แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิก ในราคา ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ที่เฟซเห็นเห็นมาเนี่ย ก็อยู่ใน rate ราคา สี่พัน นิดๆก็มีเหมือนกัน ยังไงเพื่อนๆก็สามารถกดดูที่พิกัดมุมซ้ายล่างกันได้นะคะ เฟซแปะตะกร้าไว้ให้แล้ว โดยสเปคของ Infinix XPAD ยี่สิบ เริ่มที่หน้าจอก่อนเลยได้เป็นขนาด สิบเอ็ด นิ้ว ชนิดจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบ นิต และแน่นอนว่าเป็นรุ่นใหม่ระบบปฏิบัติการจะเป็นตัว Android สิบห้า ซี พี ยู เป็น Helio จี แปดสิบแปด ในกล้องเมนหลัก หนึ่ง ตัวอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล และกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอเป็น Full เอช ดี สามสิบ เฟรม แบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จอยู่ที่ สิบ วัตต์ ส่วนการเชื่อมต่ออื่นๆ ตัวนี้จะได้เป็น สี่จี Bluetooth ห้าจุดสอง มีแจ็ค สามจุดห้า มาให้ใช้งาน น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด กรัม ลำโพงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ และหากใครต้องการ Infinix XPAD ยี่สิบ ไปใช้จดโน้ตต่างๆ ตัวนี้มีการรองรับปากกาด้วย แต่ว่าจะต้องซื้อเพิ่ม เท่าที่ลองไปส่องข้อมูลมาก็มีหลายๆคนสนใจ Infinix XPAD ยี่สิบ กันเยอะมาก เพราะว่าราคาคุ้มค่า ยิ่งใส่โค้ดลดดีๆเนี่ยเหลือ สองถึงสามพัน โอ้โห ราคาดีสุดๆ แล้วด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ก็จะมีเรื่องของ เอ ไอ ใส่มาให้ตามปกติเลยนะคะ ก็หากใครกำลังหาแท็บเล็ตที่จอใหญ่ๆหน่อย ใช้งานเบื้องต้นได้ดีดูหนังฟังเพลง งานเอกสารที่ไม่ซับซ้อนมากเกินไป ก็ลองดูตัวนี้กันได้ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ เฟซแปะพิกัดของ Infinix XPAD ยี่สิบ ไว้ให้แล้วเรียบร้อย กดดูกันได้เลยค่ะ รุ่นถัดมา HONOR Pad X แปด เอ เป็นอีกหนึ่งแท็บเล็ตที่มีราคาใกล้เคียงกันกับรุ่นก่อนหน้านี้ โดยจะได้แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ในราคา ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะมีจุดไหนที่ทำได้ดีมากกว่ารุ่น Infinix เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เริ่มจากหน้าจอเป็นขนาด สิบเอ็ด นิ้วเท่ากัน ชนิดจอเป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ และความสว่างสูงสุดที่ทำได้จะอยู่ที่ สี่ร้อย นิต ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบสี่ ครอบทับมาด้วย Magic โอ เอส แปด ซี พี ยู เป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ สี่ จี ได้กล้องหลังเมนหลัก หนึ่ง ตัวความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าได้ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลเหมือนกัน รองรับการถ่ายวิดีโอเป็น Full เอช ดี สามสิบ เฟรม และตัวแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาเยอะมากขึ้นอยู่ที่ แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จอยู่ที่ สิบ วัตต์ ส่วนสเปคในด้านอื่นๆค่ะ ตัวนี้เหมาะกับคนที่ต้องการจะไปใส่ซิม ใช้งานรับสายโทรเข้าโทรออกเล่นเน็ตนอกบ้านได้ โดยจะรองรับเป็น สี่จี Wi-Fi ห้า Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า กรัม ส่วนลำโพงรุ่นนี้ให้มาถึง สี่ ตัว แน่นอนว่าดังกระหึ่มสะใจแน่นอน ก็จะเห็นได้ว่าบางจุดบางสเปคของรุ่นนี้จะทำได้ดีมากกว่า อย่างเช่นแบตอึดกว่า ลำโพงดีขึ้นกว่าหน่อย ใส่ซิมรับสายโทรเข้าโทรออกได้ ซึ่งเฟซแปะร้านที่ราคาดีที่สุดไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลองเข้าไปดูกันได้เลย ไปต่อกับรุ่นที่ สาม Samsung Galaxy Tab เอ เก้า อันนี้เอามาเป็นตัวเลือกกับคนที่อยากหาซื้อแท็บเล็ตง่ายๆ ไม่ต้องมีเรื่องมาจุกจิกอะไรมาก แล้วราคาประหยัดแบบนี้ก็ยังมีบางรุ่นของ Samsung ที่พอจะหยิบเข้าถึงได้อยู่ โดยราคาตัวเริ่มต้นจะได้เป็น RAM สี่ กิก ROM หกสิบสี่ กิก ในราคา สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ส่วนตัวแอบรู้สึกว่าน้อยไปนิดนึง งั้นก็แนะนำว่าให้ขยับมาที่ตัว RAM แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท โดยหน้าจอจะให้มาที่ขนาด แปดจุดเจ็ด นิ้ว ชนิดจอเป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดรุ่นนี้ทำได้ดีเลยค่ะ ห้าร้อยเจ็ดสิบ nit ระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ซี พี ยู Helio จี เก้าสิบเก้า ส่วนของกล้องหลังได้ หนึ่ง ตัวความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า สอง ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเป็น Full เอช ดี สามสิบ เฟรม ตัวแบตเตอรี่ได้ความจุ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สิบห้า วัตต์ แล้วก็รุ่นนี้รองรับการใส่ซิม สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้ ส่วนการรองรับอื่นๆ จะเป็น Wi-Fi ห้า Bluetooth ห้าจุดสาม น้ำหนักตัวเครื่องค่อนข้างเบาเลยค่ะ สามร้อยสามสิบสาม กรัมเท่านั้น ลำโพงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ แม้ว่าแท็บเล็ตตัวนี้อาจจะออกมาประมาณ หก เดือนแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าพวกราคาการใช้งานอะไรต่างๆ ก็ยังคุ้มค่าอยู่นะคะ หากใครสนใจ Samsung Galaxy Tab เอ เก้า LTE ตัวนี้เฟซแปะพิกัดร้านที่ดีที่สุดไว้ให้แล้ว ลองเข้าไปดูกันได้เลย ถ้าเกิดกดผ่านตรงนี้เนี่ยเป็นร้านศูนย์ไทยแน่นอนไม่มีผิดหวังค่ะ แต่หากอยากแรงมากกว่านี้กระโดดข้ามมาที่รุ่น Infinix XPAD เปิดตัวมาช่วงต้นปีที่ผ่านมาแต่สเปคเอ่ยราคาเอ่ยกินขาดมาจนถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า นี้ โดยรุ่นนี้จะได้แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ในราคา สี่พันเก้าสิบ บาท แนะนำสำหรับคนที่จะเอาไปใช้งานให้เล่นเกมได้ดีมากขึ้น หรือใช้ทำงานที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยสเปคภาพรวมมีความใกล้เคียงกับตัว Infinix XPAD ยี่สิบ แต่เรื่องการถ่ายวิดีโอกล้องหน้ารุ่น XPAD จะทำได้ดีมากกว่า โดยสเปคหน้าจอจะให้เป็นขนาด สิบเอ็ด นิ้วเท่ากัน ชนิดจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างหน้าจอสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบ nit ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบสี่ ครอบทับมาด้วย เอ็กซ์ โอ เอส สิบสี่ ซี พี ยู Helio จี เก้าสิบเก้า กล้องหลัง หนึ่ง ตัว แปด ล้านพิกเซล และกล้องหน้าอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเป็น ทู เค สามสิบ เฟรม แบตเตอรี่ให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้ชาร์จไวที่ สิบแปด วัตต์ ส่วนการรองรับอื่นๆ ตัวนี้ก็จะเป็น สี่จี Wi-Fi ห้า Bluetooth ห้าจุดสอง น้ำหนักตัวเครื่อง สี่ร้อยเก้าสิบหก กรัม ลำโพงของแท็บเล็ตตัวนี้ก็จะได้ สี่ ตัว มาตรฐานเสียงเป็น ดี ที เอส แบบ High Res จากสเปคค่อนข้างจะ all around นะคะ กล้องหน้าก็ดี วิดีโอถ่ายได้ไฟล์ชัด เอาไปใช้งานทั่วไปก็ได้ เอาไว้ใช้งานทำงาน จดโน้ต พอที่จะตัดต่องานก็แก๊กได้อยู่ ใน rate ราคา สี่พัน เนี่ยก็ถือว่าถูกมากๆ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับ Infinix XPAD ค่ะ รุ่นถัดมา Redmi Pad สอง โดยความจุที่เรามาแนะนำก็จะเป็นตัว RAM หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ในราคา ห้าพั พันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท เอาแบบที่น่าสนใจอย่างแรกเลยนะ ก็คือตัวหน้าจอได้ขนาดใหญ่ สิบเอ็ด นิ้ว ชนิดจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆค่ะ ก็คือเรื่องของการแสดงผลสีรองรับถึง หนึ่งพัน ล้านสี และความสว่างหน้าจอสูงสุดที่ หกร้อย nits ซึ่งเยอะสุดในบรรดาตัวที่เราแนะนำมาเลย ไปกันต่อกับระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบห้า ครอบทับมาด้วย HyperOS สอง ซี พี ยู ก็น่าสนใจค่ะ เป็น Helio จี หนึ่งร้อย Ultra ส่วนของกล้องหลังได้ หนึ่ง ตัว ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเป็น Full เอช ดี สามสิบ เฟรม ส่วนของแบตเตอรี่รุ่นนี้จะได้แบตที่เยอะมากขึ้นถึง เก้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สิบแปด วัตต์ ส่วนสเปคในด้านอื่นก็จะรองรับเป็น สี่จี Bluetooth ห้าจุดสาม มีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้ใช้งาน น้ำหนักตัวเครื่อง ห้าร้อยสิบ กรัม ลำโพงให้มา สี่ ตัวรองรับ Dolby Atmos สามารถใช้งานกับปากกา Redmi Smart Pen เชื่อมต่อแบบ Bluetooth แล้วก็เขียนงานอะไรต่างๆได้ตามปกติ อย่างที่เปิดตัวไปประมาณ สอง อาทิตย์ที่แล้วเขาก็จะมีแบบแถมหูฟงหูฟัง ก็ถ้าเกิดใครอยากได้โปรดีๆจากช็อปโดยตรงเนี่ยเฟซแปะพิกัดไว้ให้แล้วค่ะ และรุ่นสุดท้าย OPPO Pad SE จะได้เป็นแรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ในราคา สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาท ส่วนตัวรู้สึกว่าแรมแอบน้อยไปนิดนึง แต่สเปคส่วนอื่นนี่ว่าไม่ได้นะคะ พอให้มาจัดเต็มกว่าทุกรุ่นมากๆ เริ่มกันตั้งแต่ตัวหน้าจอจะเป็นขนาด สิบเอ็ด นิ้วชนิดจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แสดงภาพได้ หนึ่งพัน ล้านสี และความสว่างหน้าจอสูงสุดทำได้ ห้าร้อย nits ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบห้า ครอบทับมาด้วย Color โอ เอส สิบห้า ซี พี ยู เป็น Helio จี หนึ่งร้อย ส่วนของกล้องรุ่นนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ได้เป็นความละเอียด ห้า ล้านทั้งคู่เลย รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเป็น Full เอช ดี สามสิบ เฟรม แต่ที่น่าสนใจคือรุ่นนี้เพื่อนๆจะได้แบตเตอรี่ที่เยอะมากๆ อยู่ที่ เก้าพันสามร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จไวเยอะสุดในบรรดาทุกรุ่นเลยอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ ในด้านการรองรับอื่นๆค่ะ ก็จะเป็นตัว Wi-Fi ห้า Bluetooth ห้าจุดสี่ น้ำหนักตัวเครื่อง ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กรัม ลำโพงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นประสบการณ์การใช้งานจริง อย่างหน้าจอถนอมสายตาไร้แสงสะท้อน มีโหมดสำหรับเด็ก ใครจะซื้อไปให้น้องๆเล่น Roblox เป็นสื่อการเรียนการสอน หรือเอาไว้ดูหนังฟังเพลงทั่วไป อันนี้ก็ถือว่าน่าใช้เลยค่ะ แล้วสเปคที่ได้เนี่ยแรงพอสมควร ใช้ทำงานเอกสารได้ ตัดต่อคลิปได้ แบตเตอรี่อยู่ได้ทั้งวัน ชาร์จไวอีกต่างหาก ทั้งหมดนี้ในราคาประมาณ สี่พันเก้าร้อย ก็เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ เข้าไปดูกันได้เลย และนี่ก็จะเป็น หก แท็บเล็ตที่เฟซหยิบมาอัปเดตให้ฟังกันในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า กับงบประมาณ ห้าพัน บาท แต่ละรุ่นสดใหม่น่าใช้กันสุดๆ ซึ่งในเรทราคาประมาณนี้นะคะ เฟซแนะนำว่าแบบใช้ดูซีรีส์ดูหนังเล่นสื่อโซเชียลมีเดียทั่วไป หรือจะหยิบไปใช้จดโน้ตต่างๆ อันนี้ก็ไม่แย่นะคะ ยิ่งช่วง Double Day มีโค้ดลด Payday อะไรเงี้ย โอ้โห ยิ่งน่าสนใจมากๆ ถ้าเกิดใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆ สามารถกดผ่าน YouTube Shopping Tag ในช่องของเรากันได้ จะเป็นร้านที่เราแนะนำแล้วก็ราคาดีที่สุดค่ะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เดี๋ยวไว้เราจะมาอัปเดตกันใหม่เรื่อยๆ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย